ฮัลโหล
Hello.
นี่คือปลัดขิก ฝนจะตก ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนางแอ่นทราเวลนะครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ กลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ กำลังจะลงเรือนะครับ เพื่อแก้มอง ติดตรงนี้นะครับ ลงเรือลงเรือ จะลงเรือ ดูวิวนะครับ สวัสดีครับ ช่องจิปาถาครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไร่เลจังหวัดกระบี่ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวทะเลกัน เราจะลงน้ำกันครับ ตอนนี้เรากำลังไปไหนนะดิ
เรากำลังไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเกาะนี้ครับ
ตอนนี้กำลังเดินไปที่ถ้ำพระนางนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะเลยครับ ว้าว ดูวิวนะครับ โรยตัวลงมาจากปีนผาครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำพระนางนะครับ นี่คือปลัดขิก อันเริ่มเทิม รถมารับแล้วไปวิ่ง
ใช่เหรอ ผิดคันแล้วพี่
ตอนนี้หลงปุ๊บอยู่นะครับ มาเจอกับน้อง เป็นไกด์น้องไม่ใช่ไกด์พี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ หนูมากับเดลี่
ทริปนี้เรามาทัวร์ทั้งหมด4เกาะนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดไร่เลครับผมก็เที่ยวเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะขึ้นเรือนะครับ แล้วก็นั่งเรือไปอีกเกาะหนึ่งครับผม ไปครับ ลงน้ำครั้งแรก ลงแล้วนะ
โอเค
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็อันเนี้ยจุ่มน้ำแต่จริงๆอ่ะไอ้หน้ากากเนี้ยจุ่มกับน้ำด้วย
จุ่มกันเหรอ
เอาออกมาจุ่มกับน้ำทั้งหมดเนี้ย
อมเลยเหรอ
โอ้มเข้าไปครับ แล้วก็หายใจทางปาก น้ำเข้าตาป่ะ
เข้าป่า เข้าป่า
ต้อง อมให้สนิทเลย อมให้สนิทเลย
แอะ
เออ เดี๋ยวเงยหน้าก่อนนะติดทุน ต้องมุดลงไป
วนลงนะ
แต่ถ้าหน้ากากมันเป็นฝ้าหน้ากากเป็นฝ้ายัง
อยาก
โอเค
ก็เดี๋ยวเรา มาตามน้ำกัน ครั้งแรกยากนิดนึง
น่ารักว่ะ เออดีกินกันเขาก็อยากมากินเออเนี่ยธรรมชาติ เขาเลยจับเขาได้ด้วย อะไรวะ
อะไร ไปดิ ข้างล่างมีปลาเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันต่อนะทุกคน เห็นปลาไหมครับ อยู่ข้างล่างมีปลา
นิวเห็นปะการัง
การ์ตูน
เห็นปะการังสีเขียวกับสีม่วงไหม
อยู่ตรงไหนอ๋อเห็นอยู่ครับ
สีเขียวนะ
ครับ
แล้วสีม่วงเห็นไหม
เห็นไหมครับ นี่คือสภาพหน้าหลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำนะครับ ตอนนี้เรามาถึงทะเลแหวกนะครับแต่วันนี้ทะเลไม่แหวกครับผมเมื่อกี้เห็นไกด์บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดจะเดินไปที่ตรงที่ทะเลแหวกนะครับน้ำจะประมาณคอนะครับเราก็เลยไม่ไปดีกว่า จะไปเดินเที่ยวกันถอดเลยถอดเลยถอดเสื้อคลุมออก ถอดเลย ถอดเลย ถอดเดี๋ยวนี้ที่ทะเลแหวกตอนนี้นะครับรู้สึกเหมือนฝนจะตกครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกเกาะหนึ่งนะครับเพราะว่ายังเหลืออีก2เกาะครับผมไปกันเลย เดี๋ยววิ่งไปถ่ายรูปกับป้ายทะเลแหวกแป๊บนึงนะครับ ถ่ายรูปออกไป ไปต่อไปขึ้นเรือครับเขาเรียกแล้ว
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ฝนจะตก พี่เสร็จจากนี้จะเราไปไหนต่อ
ทะเลเกาะกระดาษ
ออกเกาะดานะครับแล้วที่นี่คือทะเลแหวกใช่ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเรือครับ ทุกคนตอนนี้กลับขึ้นฝั่งแล้วนะเพราะว่าพายุจะเข้าครับผมก็เลย กลัวเรื่องความปลอดภัยก็เลยขึ้นฝั่งแล้วครับ ไม่ได้ไปต่อ กลับมาถึงที่พักแล้วครับผม วันนี้มีพายุเข้านะครับ ก็เลยทำให้เราเที่ยวไม่ครบทุกเกาะนั่นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเที่ยวที่จังหวัดกระบี่กันใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอปิดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย